นี่คุณ ที่แท้ยายนั่นก็เป็นพวกนายหน้านี้ คอยดูนะ จะเล่นงานให้กระเจิง
บัวสวยจังเลย นี่คุณมาทำอะไรเนี่ยฮะ
นี่คุณจะไปไหน
ทำไมฉันต้องบอกคุณถอยไป
ถ้าผมถอย ก็แสดงว่าผมกลัวคุณ
ฉันบอกให้คุณถอยไปไง นี่คุณจะเอายังไงกับฉันฮะ
ผมไม่เอาไงกับคุณหรอก ผมเนี่ย จะมาคิดบัญชีกับคุณที่เราติดค้างกันไว้
บัญชีบ้าบออะไร
บัญชีที่คุณปากดีกับผม ผมจะจูบคุณให้ทั่วตัว
นี่ถามหาไปแล้วนะ ปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยฉันบอก
คิดบัญชีกันนะ
นี่ฉันบอกให้คุณปล่อยฉันไง ไม่ ไม่นี่ปล่อยฉันนะ
นี่อย่าดิ้น เดี๋ยวตกลงไปผมไม่รู้
นี่คุณปล่อยฉันนะปล่อยเคช่วยด้วยเคช่วยด้วยปล่อยฉันอีตาบ้านี่เคช่วยด้วยปล่อย
อย่าดิ้นนะ ไม่มีใครช่วยคุณได้
ฉันบอกว่าอย่าตาบ้าปล่อยฉันนะปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง อย่านะ ปล่อยฉันนะปล่ ฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยโอ๊ยไม่อยากจะโดนใจแกเป็นอะไรโอ๊ย นี่แกเป็นบ้าอะไรอ่ะถึงร้องเสียงลั่นตะโกนลั่นบ้านอย่างเงี้ย ฉันฝันร้ายอ่ะ ฝันว่าอะไร ถ้าฉันเล่าให้แกฟังอ่ะแกต้องเหยียบไว้เลยนะแกห้ามเล่าให้คนอื่นฟังเด็ดขาดเข้าใจหรือเปล่า เออ ฉันฝันว่า อีตาพี่ใหญ่อ่ะ ไล่จูบฉันน่ะ ฮะ อะไรนะ แกฝันว่าคุณใหญ่ก็จูบแกเหรอ นี่ ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะแกอย่าหัวเราะนะ อ้าว แล้วนี่แกไปฝันถึงเขาได้ยังไงเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะสงสัยว่าเมื่อคืนก่อนนอนเนี่ยจะคิดถึงตานี่มากไปหน่อยก็เลยเก็บไปฝัน ไม่รู้ทำไมถึงฝันเรื่องบ้าอย่างนี้ไม่รู้อ่ะ นี่อุ้ม โบราณเขาว่านะ ถ้าเกิดว่าฝันตอนรุ่งเช้าแบบนี้มันมักจะเป็นความจริงนะ นี่เคแกพูดบ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ้าวก็จริงๆนะตอนที่พี่ทินหายไปอ่ะฉันก็ฝันถึงพี่ทินตอนเช้าๆแบบเนี้ย แต่นี่มันคนละเรื่องกันนะ ฉันกับอีตาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันสักหน่อย ไม่มีวันที่ฝันจะเป็นไปได้เด็ดขาด นี่ ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะ แกก็ทำเป็นซีเรียสไปได้ ฉันไปกินข้าวก่อนแล้วนะแล้วแกตามไปแล้วกัน เจ้าพระคุณ ขออย่าให้ฝันของลูกชายเนี่ยเป็นจริงเลยเถอะ
บางสิ่งดูเหมือนดังฟ้ากำหนดไว้
เล็กเปิดประตูหน่อย เล็กฉันบอกให้เปิดประตูหน่อย มีใครเป็นไรอ่ะถึงได้โวยวายแต่เช้า ฉันมีเรื่องคุยกับแก ออกมาคุยข้างนอกสิ พี่มีอะไรจะคุยกับผมไหม ถ้าเรื่องขายที่นะ ผมไม่มีอะไรจะพูดกับพี่อะ แต่ฉันบอกแกแล้วนะ ว่าไม่ให้ขายที่นี่ ก็ผมจะขายอะแล้วจะทำไม ในเมื่อผมเป็นเจ้าของที่นี่ ผมย่อมมีสิทธิ์ทำอะไรกับมันก็ได้ทั้งนั้น
ตาใหญ่ เล็กนี่มันเรื่องอะไรกันลูกเสียงดังเอะอะโวยวายอย่างเงี้ย
ก็พี่ใหญ่เลยครับพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง นี่มันจะมากแล้วนะเล็ก ก็รู้ว่าไม่จริง ผมเป็นเจ้าของที่นี่ไม่ใช่พี่นะ เพราะฉะนั้นพี่ไม่มีสิทธิ์อะไรมาห้ามผมทั้งนั้น
ตาเล็กไม่เอานะมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาสิ เล็กอย่าพูดกับพี่เขาแบบนี้สิลูก
ทำไมอ่ะ ผมจะพูดอย่างนี้แล้วใครจะทำไม ที่ผ่านมาเนี่ย ผมยอมพี่ใหญ่มาเยอะแล้ว ถ้าไม่ใช่ความเชื่อของไอ้ปู่ย่าตายายเนี่ย ผมต้องเป็นพี่ใหญ่ ไม่ใช่ไอ้น้องเล็กเฮงซวยปัดซบอย่างเงี้ยนี่แกพูดเรื่องอะไรของแก พูดเรื่องอะไรเหรอ ก็พูดถึงเรื่องความลำเอียงไง ปู่กับย่ารักพี่อะไรก็ต้องพี่มาก่อนเสมอ แต่อะไรที่เหลือเดจากพี่มันถึงจะมาเป็นของผมไง แต่พี่ไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยนะ ก็ใช่สิ พี่จะคิดทำไม เพราะที่ผ่านมาพี่มีสิทธิ์เหนือผมทุกอย่าง แต่วันนี้ไม่ใช่ละ เพราะว่าวันนี้ผมมีลูกก่อนพี่ ผมย่อมมีสิทธิ์ตามพินัยกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อผมจะขายที่นี่ ใครก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามผมทั้งนั้น
แม้แต่แม่อย่างนั้นเหรอฮะตาเล็ก
ใช่ครับ แม้แต่แม่ก็ห้ามผมไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าพี่ใหญ่จะพูดหรือทำอะไรเนี่ย แม่ก็เห็นดีไปหมด แต่วันนี้มันเป็นวันของผมแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากทำ
เล็ก ตาเล็ก ตาเล็กออกมาพูดกับแม่ให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะ ตาเล็ก ตาเล็ก
แม่ ช่างเขาเถอะครับ
ไม่ได้ใหญ่ แม่จะต้องพูดกับตาเล็กให้รู้เรื่องตาเล็กกำลังเข้าใจผิดนะลูกนะปู่กับย่าเนี่ยไม่ได้ลำเอียง เราทุกคนเนี่ย รักเล็กกับใหญ่เท่าๆกันนะลูก
แต่ถ้าปู่กับย่าไม่เชื่อคำโบราณ ตอนนี้นายเล็กเขาก็ต้องเป็นพี่ ส่วนผมก็ต้องเป็นน้อง บางทีเขาอาจจะรู้สึกกับผมดีมากกว่านี้ก็ได้ครับ
ไม่ใช่หรอกลูก ไม่ว่าตาเล็กเนี่ยจะเป็นพี่หรือเป็นน้อง ถ้าตาเล็กทำตัวแบบเนี้ย ก็ไม่มีใครรักเขาหรอกลูก ใหญ่อย่าคิดมากเลยนะลูกนะ ที่น้องพูดไปเนี่ยเพราะว่าน้องกำลังโกรธลูก
ไม่หรอกครับ ผมว่าอาจจะจริงของนายเล็ก ผมคงจะเอาเปรียบเขามากเกินไป ถึงเวลาแล้วครับแม่ ที่ผมจะคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา ถ้าเขาอยากจะขายที่นี่ ก็ตามใจเขาเถอะครับ
แต่แม่ว่า
เชื่อผมเถอะครับแม่ อย่าไปห้ามเขาเลยครับ เพราะยังไงที่เนี่ยก็เป็นของเขาครับแม่ ผมไปทำงานก่อนนะครับ